อ่า
ไม่ใช่
ปิดฝาไป อันนี้ต่อไหมไปต่อทีหลังวะ
เดี๋ยวไป
ต่อทีหลังครับ
ไป test ทีหลัง test ทีหลัง
งั้นไฟไม่เข้าอย่างนี้ อันนั้นท่อน้ำครับ อืม พันสายไฟแล้วครับวันนี้เออมีช่างใหม่มาพันให้ คนรื้อไม่มาพัน <laughs> คนคนไม่รื้อมาพันให้อยู่ แบบแบบเดี๋ยวเออหัวเทียนไม่มีหัวเทียนเสียหมดเลย โอ้ยตายเทียนใหม่ๆไม่เสียเนาะไม่รู้อ่ะ หัวเทียนไม่มีค่าโอห์มเลยครับวัดไม่ได้ศูนย์เนี่ย ของปลอมเหรอ นี่ยังงงนะหัวเทียนเสียเนี่ยคิดไม่ออกเอาจริงของใหม่นะซื้อแกะกล่องเลยแต่ทำไมเสีย นี่ยังคิดไม่ออก เพลงใส่ขั้วแบตไปใส่แบตเตอรี่คืน ให้เพลงใส่ไปวางบนโต๊ะนี่ให้อ้วนนะ อ้วนเลี้ยงง่ายกินน้ำเปล่าอย่างอื่นกินไม่เป็น
เรา
อืม พวกประหยัด เมียฝึกมาดี
จริงๆประหยัดดี
กินน้ำเปล่าสองบาทโอ้ยชีวิตคน ใส่แบตไป เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม่ได้
อัน ปิดไป โอเคเอาอันนี้ขึ้นเอาเอาไอ้นั่นมาอยู่ในกระมัง ครับนั่นแหละ
เอาหางปลามา
อยู่ในขั้วแบต อันนี้ต้อง
นั่นไงหางปลานั่นน่ะ
อันนี้ต้องเข้าไปข้างล่างนะ
แม่นนั่นแหละตัวใช่น็อตอ่ะ
เอาแหวนมาด้วยตัวหนึ่ง
ตรงมือตรงมือนี่ก้อยตรงข้างหลังใช่น็อตอะไรนั่นแหละ
แหวน อันนี้อันนี้เข้าข้างล่างเนอะเข้านี้เข้าข้างล่างนะ มันจะพอดีมันออกแบบมาพอดีเป๊ะเลย
อ๋อมันใช่แต่ทำไมรวมๆแหวนบอกแหวน
ใช่ครับแหวนมาด้วยเพ่งแหวนแปะ ครับ แหวนแปะในกระมังแหละโยนไปเมื่อกี้ เบอร์สิบสามด้วยไหน ได้เอามาไหมที่สิบสาม เบอร์สิบสามได้เอามาไหม เดินเอาไปสองสาม เบอร์สิบใช้ไม่ได้แบบตาย อันนี้ผมจะถ่ายน้ำทิ้งผมเลยถอดถอด
อะไร
จะจะถ่ายหม้อน้ำหม้อน้ำทิ้งไง เลย
คือไม่อยากให้เปิดเงี้ยไว้ความชื้นเข้าใส่บล็อกหัวเทียนไว้จะดีเออใส่หัวเทียนไว้ใส่หัวเทียนไว้ไง
ไอ้นี่นะ เดี๋ยวใส่บล็อก เดี๋ยวใส่ครับเดี๋ยวใส่ไม่ยาก
พาหัวเทียนไว้ดีกว่า
เดี๋ยวให้ตัวเพลงใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหัวเทียนใส่สตาร์ทดูไฟออกหัวเทียนไหม
เออรู้อยู่เดี๋ยว
อยากรู้อยากรู้
ออกน้อยอ่ะออกนิดเดียวเอง
เออออกแค่นั้นเดียวก็ยังไม่พอ
ครับ
ออกแค่ อืมแค่แค่นี้เหรอ
แค่นั้นแหละมันไม่ค่อยแน่นหรอก มันรวม เดี๋ยวค่อยล็อกทีหลังเอา อันนั้นเบอร์สิบใส่เข้าไปเลยนะโคแบตอ่ะ เบอร์สิบใส่เข้าไปเลย โยก ขันไปขันขันตรงนี้น่าจะเอาปากตายเบอร์สิบมาด้วยนี่ไม่เข้าเลย ตายเบอร์สิบมีตัวหนึ่งอยู่ กินน้ำก่อน หัวเทียนไม่รู้ใส่ตัวไหนแม่งเสียหมดเนี่ยเราคิดไม่ออกโอ้
แต่สตาร์ทเครื่องดูดูหัวเทียนออกประกายไฟดีไหม
ไม่น่าติดหรอก
ที่ว่าเสียเสียไม่ใส่เสียบเข้าคอยอ่ะเสียบเข้าสายอ่ะ
งอสายนี้เนาะ
เออว่าออกดีไหมประกายไฟดีไหมอยากรู้
ไม่ดีครับลองดูแล้วมันก่อน
ออกเป็นเหลืองๆอ่อยๆอย่างงี้บ่
ครับ
ไม่ไม่ออกสีฟ้าแป๊บใช่ไหม
ไม่แป๊ดเลยแหละ
โอ้